สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล บ้านไผ่เมืองพล งวดวันที่ สามสิบ ธันวาคม ให้เลขชุดสองตัว หนึ่งเก้า สองเก้า หนึ่งศูนย์ สองศูนย์ หนึ่งสาม สองสาม หนึ่งสี่ สองสี่ ในงวดวันที่ สิบหก ธันวาคม เลขชุดสองตัว ห้าเจ็ด เข้าสองตัวบน ลาภผลพูนทวีโดยศิษย์หลวงพ่อเนื่อง งวดวันที่ สามสิบ ธันวาคม ให้เลขเด่น หนึ่ง สี่ แปด เลขชุดสองตัว หนึ่งสอง หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า สี่สอง สี่เจ็ด สี่เก้า แปดสอง แปดเจ็ด แปดเก้า ในงวดวันที่ สิบหก ธันวาคม เลขชุดสองตัว เจ็ดห้า เข้าเป็นตัวกลับของสองตัวบน ห้าเจ็ด เลขนำลาภอาจารย์ช้างงวดวันที่ สามสิบ ธันวาคม ให้เลขเด่น หก เด่นรอง แปด สาม เลขชุดสามตัว หกแปดสาม หกสามเจ็ด แปดสองเจ็ด แปดเก้าสาม แปดห้าสอง หกเก้าศูนย์ หกหนึ่งแปด สามหนึ่งแปด สามเก้าห้า สามหกสี่ เลขชุดสองตัว หกหนึ่ง หกสาม หกสี่ หกเจ็ด แปดหนึ่ง แปดสาม แปดสี่ แปดเจ็ด สามศูนย์ สามสอง สามห้า สามเก้า ระวังเลขเบิ้ล หกหก แปดแปด สามสาม ในงวดวันที่ สิบหก ธันวาคม เลขชุดสองตัว ห้าแปด เข้าเป็นตัวกลับของสองตัวล่าง แปดห้า ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ